การ login เข้าใช้งานโปรแกรม Zotero นะครับ ก่อนอื่นให้เราเปิดโปรแกรม Firefox ขึ้นมานะครับ เราไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โซเตโร ดอท โอ อาร์ จี นะครับ จากนั้นให้คลิกที่ login นะครับ ช่องแรกให้เรากรอกชื่อที่เราสมัครหรืออีเมลเข้าไปนะครับ ช่องที่สองเป็น Password นะครับ จะสังเกตเห็นมุมด้านบนนะครับ จะเป็นชื่อของเราที่ login นะครับ